ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาสะเมิง เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ สังกัดกระทรวงการคลัง เปิดดำเนินการตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ สิบ ตำบลสะเมิงใต้ อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ บริหารงานโดยนายสุวิทย์ มีวันศิลป์ ผู้จัดการสาขาสะเมิง พื้นที่ในความรับผิดชอบ ห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลสะเมิงเหนือ ตำบลสะเมิงใต้ ตำบลแม่สาบ ตำบลยั้งเมิน และตำบลบ่อแก้ว ผู้ใช้บริการสามารถมองเห็นอาคารสำนักงาน ด้านหน้ามีป้ายตราสัญลักษณ์ธนาคาร สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีระบบการขนส่งสาธารณะที่สะดวก ผู้ใช้บริการสามารถเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทาง รถยนต์ และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล มีการจัดสรรพื้นที่ด้านหน้าเป็นลานจอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และมีช่องจราจรสำหรับผู้พิการ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการ สำหรับพื้นที่ว่างภายนอกอาคาร สาขาสะเมิง คำนึงถึงการใช้ประโยชน์จัดให้เป็นพื้นที่สีเขียว มีมุมนั่งพักผ่อนนอกอาคาร สาขาสะเมิง จัดทำป้ายต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในการติดต่อแก่ผู้ใช้บริการ เช่น แผนผังพื้นที่การให้บริการลูกค้า ป้ายบอกทิศทางไปจุดบริการต่างๆ ป้ายประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร และธนาคาร และมีป้ายเตือนตามจุดต่างๆ เพื่อป้องกันอันตราย และแจ้งเตือนให้ผู้ใช้บริการทราบ มีห้องน้ำแยกชายหญิงและผู้พิการ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น สัญญาณขอความช่วยเหลือ ราวจับทางลาด และประตูเฉพาะ โดยมีพนักงานดูแลความสะอาดให้พร้อมใช้งานตลอดเวลา การออกแบบสถานที่ภายในอาคารสำนักงาน สาขาสะเมิง คำนึงถึงผู้ใช้บริการ โดยเฉพาะบุคคลที่ต้องได้รับการดูแล เป็นพิเศษ เช่น ผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ ให้สามารถเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวก มีทางลาด จุดจอดรถเข็น ที่นั่งพักคอยและช่องบริการพิเศษ จัดเตรียมอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการ ภายในอาคารแบ่งพื้นที่ส่วนของพนักงานและลูกค้าออกจากกันอย่างชัดเจน มีที่นั่งสำหรับรอรับบริการอย่างเพียงพอ จัดหาสิ่งอำนวยความสะดวก จัดวางเอกสาร วัสดุอุปกรณ์ที่เป็นระเบียบและง่ายต่อการใช้งาน การติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างที่เพียงพอ และมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ระบบเครื่องแจ้งอัคคีภัย ระบบเครื่องแจ้งภัยโจรกรรม และระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดทั้งภายในและภายนอกอาคาร มีแผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ Business Continuity Plan บี ซี พี กรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติต่างๆ สาขาสะเมิง มีการให้บริการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักรับประทานอาหารกลางวัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันนักขัตฤกษ์ และเพิ่มช่องทางการให้บริการด้านการเงิน และเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้บริการ งานบริการด้านการเงิน คือการให้บริการหน้าเคาน์เตอร์เป็นหลัก เช่น การทำธุรกรรมการรับฝากเงิน การถอนเงินฝาก การเปิดหรือปิดบัญชีเงินฝาก การทำบัตร เอ ที เอ็ม การรับชำระหนี้ด้านเกษตรกร และการรับชำระค่าสินค้าและบริการ มีระบบบัตรคิวเพื่อจัดลำดับการใช้บริการ การให้บริการของพนักงานทำตามมาตรฐานที่ธนาคารกำหนด ด้วยความถูกต้องรวดเร็วและเต็มใจให้บริการ งานบริการด้านสินเชื่อ การให้บริการภายในอาคารสำนักงาน เช่น การรับลูกค้าขึ้นทะเบียน การให้กู้เงิน ทำสัญญากู้เงิน การจ่ายเงินกู้ และการรับปรึกษาปัญหาหนี้นอกระบบ ลูกค้าสามารถใช้บริการทุกวันทำการ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นอกจากนี้ พนักงานยังมีการวางแผนปฏิบัติงานนอกสถานที่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้บริการด้านสินเชื่อนอกสถานที่ณ หมู่บ้านและบ้านเรือนของลูกค้า จากความต้องการในการทำธุรกรรมทางการเงินของลูกค้าไม่ได้จำกัดอยู่ที่สาขาหรือช่องทางหลักของธนาคารสาขาสะเมิง มีความพร้อมและต้องการเข้าถึงลูกค้าทุกๆ กลุ่ม เพื่อมอบบริการทางการเงินให้กับลูกค้า จึงเพิ่มช่องทางการบริการในพื้นที่ ดังนี้ หนึ่ง ให้บริการทางการเงินผ่านเครื่องถอนเงินอัตโนมัติ เอ ที เอ็ม และเครื่องปรับสมุดเงินฝากอัตโนมัติ พี เอ เอ็ม สอง การรับเงินฝากนอกสถานที่ สาม การให้บริการลูกค้ากลุ่มผู้ป่วยต่อผู้พิการผู้สูงอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปี ที่ไม่สามารถเดินทางมาติดต่อธนาคารได้ ถึงบ้าน โรงพยาบาล หรือบริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงาน ธนาคารพัฒนาและเพิ่มช่องทางบริการออนไลน์ ด้วยเทคโนโลยีทันสมัย เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการใช้งานของลูกค้า หนึ่ง ให้บริการธุรกรรมทางการเงินผ่านแอป เอ โมบาย ใช้งานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง แจ้งเตือนการเคลื่อนไหวบัญชีผ่าน เอส เอ็ม เอส สล็อตแบบเรียนไทย สาม เปิดแพลตฟอร์มฟาร์มมาจำหน่ายสินค้าเกษตรออนไลน์ เพิ่มช่องทางตลาด สี่ ทำบัตรสมาร์ทคาร์ดอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ใช้ซื้อสินค้า ถอนเงิน ส่งเสริมสังคมไร้เงินสด ห้า ลงทะเบียนกู้สินเชื่อฉุกเฉินผ่าน แอล ไอ เอ็น อี บี เอ เอ ซี Family สำหรับเกษตรกรช่วงโควิด สิบเก้า หก มีระบบรับฟังความคิดเห็นลูกค้าผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ เช่น Facebook ไลน์ กล่องรับความคิดเห็น นอกจากให้บริการทางการเงิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาสะเมิงยังมุ่งเน้นความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยร่วมกับเครือข่ายจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เช่น โครงการ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร อาสาเพื่อสังคมและเกษตรกรสุขภาพดี รวมถึงดำเนินโครงการโรงเรียนธนาคารร่วมกับโรงเรียนในพื้นที่ เพื่อส่งเสริมการออมและสร้างแหล่งเรียนรู้ด้านการเงินแก่เยาวชน พนักงานบริการด้วยใจ พนักงาน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาสะเมิงทุกคน ให้บริการด้วยความยิ้มแย้ม แนะนำบริการ ตอบข้อซักถามให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มใจ หากมีข้อผิดพลาดให้ขอโทษและแก้ไขทันที ให้คำแนะนำข้อคิดเห็นต่อข้อเสนอแนะด้วยความรวดเร็ว ถูกต้องให้บริการเสร็จสรรพณจุดเดียว One Stop Service สร้างความพึงพอใจและความประทับใจ เกิดความรู้สึกดี พร้อมกลับมาใช้บริการซ้ำ